สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝันก็พาคุณเข้าครัวนะโททำน้ำพริกหมู น้ำพริกผัด น้ำพริกเผาผัดนะคะ กากหมู ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆคะ มาดูตอนที่วิธีทำของฝันได้นะคะ เราจะเข้าครัวไปทำน้ำพริกเผาผัดกัน เดี๋ยวเราเข้าครัวไปดูการวิธีทำของน้องฝันแฟมิลี่นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝันก็มีเมนูกับข้าวนะคะ วันนี้น้องฝันจะทำน้ำพริกเผาผัดนะคะ โดยใช้หมูสามชั้นที่ว่าฝันจะทำการทอดก่อนให้กรอบนะคะ แล้วเอาน้ำมันเก็บไว้นะคะ ส่วนผสมของฝันก็ฝันจะใช้หัวหอมใหญ่นะคะ อันนี้เป็นหัวหอมแดงใหญ่นะคะ ที่ฝันหั่นซอยๆ หัวหอมแดงฝันใช้ 4 ขีดนะคะ กระเทียมฝันจะใช้แค่ประมาณขีดครึ่งนะคะ เราจะใช้หัวหอมมากกว่ากระเทียมนะคะเพื่อนๆ พริกใหญ่ 1 ขีด พริกขี้หนู 1 ขีด และก็น้ำตาล อันนี้คือกะปิเคยนะคะ ที่ฝันเตรียมเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูการทำวิธีของน้องฝันแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่จะพาคุณเข้าครัวทำน้ำพริกเผาผัดหมูสามชั้นที่ทอดกรอบๆนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ฝันจะนำหมูสามชั้นนะคะ เราจะมาเจียวทอดให้กรอบนะคะ แล้วก็ฝันจะเอาน้ำมันออกนะคะ แล้วก็เก็บหมูสามชั้นไว้ทำตอนที่ฝันทำน้ำพริกเผานะคะ เดี๋ยวฝันจะขออนุญาตทอดหมูสามชั้นกันนะคะ เพื่อเอาให้มันกรอบนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝันก็ทำการทอดหมูสามชั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝันก็จะตักออกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อไปพักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราทำการตักหมูออกกันนะคะเพื่อนๆ แล้วหมูสามชั้นที่ฝันทอดก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฝันจะเก็บเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการคั่วหัวหอมและคั่วพริกกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือหมูสามชั้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า 1 กิโลนะคะเนี่ยเหลือเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการคั่วหอมกระเทียมนะคะ เพื่อนๆ คั่วให้จนเหลืองนะคะ แต่ก็ให้เกือบๆว่าไม่เกือบๆที่มันออกเหลืองๆจัดๆนะคะ เดี๋ยวน้องฝันแฟมิลี่จะพาคุณทำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวฝันขออนุญาตคั่วหัวหอมกับกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝันก็คั่วพริกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวฝันก็ทำการปั่นนะคะ เราจะปั่นพริกก่อนแล้วก็ตามด้วยหัวหอมทีหลัง เราจะปั่นแยกกันนะคะ เพื่อนๆ เราจะไม่ปั่นรวมกัน เดี๋ยวฝันขออนุญาตปั่นพริกก่อนนะคะ เพื่อนๆ เรามาทำการปั่นพริกกันค่ะ ตำก็ได้นะคะ ถ้าใครสะดวกตำก็ตำได้นะคะ เพื่อนๆ ให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวฝันขอเอากะปิเนี่ยค่ะไปอังกับกระทะก่อนนะคะ เพราะว่าฝันไม่มีเตาที่เอากะปิไปนึ่งไปเผานะ ไปย่างนะคะ ฝันขอใช้กะปิเนี่ยค่ะ แนบกับกระทะเพื่อว่าให้กะปิมีความหอมนะคะ เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีเตาถ่านที่ว่าเอากะปิไปเผานะคะ กับใบตอง ฝันก็เลยใช้ทำแบบนี้แทน ทำได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เราเปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆแนบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนฝากะปิหอมขึ้นมาแล้วเราก็กลับนะคะ จนฝากะปิมีความหอมแล้วเราก็ค่อยละลายกะปิกับน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลไปผสมเลยนะคะ ฝันก็ตักออกนะคะ เดี๋ยวฝันมาทำการผัดพริกนะคะ เดี๋ยวฝันขอตักกะปิออกกันนะคะ เพื่อน เพราะว่ากะปิมีความหอมนะคะ ก็ตักกะปินะคะ รวมกับพริกเผากับมะขามนะคะ ที่ฝันปั่นออกไปนะคะ เรามารวมกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ทุกอย่างเรามารวมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารวมกันนะคะ เดี๋ยวฝันจะใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันหมูที่ฝันทอดเอาไว้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวฝันขออนุญาตเปลี่ยนกระทะใหญ่นะคะ เพราะว่าของฝันเยอะด้วยนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนกระทะนะคะ กะปิทุกอย่างน้ำตาลทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาใส่รวมกันตรงนี้นะคะ ตอนที่ฝันผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับการฝันผัดกันนะคะ เราจะเติมน้ำตาล เติมตามที่คุณตามชอบนะคะถ้าคุณชอบหวานคุณก็ใส่หวาน ถ้าคุณไม่ชอบหวานคุณก็ไม่ต้องใส่หวาน เราจะใส่น้ำปลาพร้อมเกลือแล้วก็ส้มมะขามตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ เดี๋ยวฝันขออนุญาตนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวฝันขออนุญาตผัดนะคะ มาทำการผัดน้ำพริกกันนะคะ ส่วนผสมของฝันที่ใส่ทั้งหมดนะคะ ก็คือมีกะปิ2ขีดนะคะกะปิ2ขีด เพราะว่าน้ำพริกฝันก็ใหญ่มากเลยนะคะ บอกตรงๆ เพราะฝันกะทำไว้กินนานๆนะคะแล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้พริกขี้หนูฝัน1ขีดพริกแห้ง1ขีดกระเทียมนะคะกระเทียมขีดครึ่งหัวหอม4ขีดครึ่งนะคะและเกลือเล็กน้อยเดี๋ยวน้ำตาลฝันจะใส่ตอนที่ว่าฝันผัดนี่อีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการผัดให้ได้ที่ก่อนค่อยใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ น้ำมันฝันจะใช้น้ำมันหมูนะคะ แล้วก็ กากหมูสามชั้นที่ฝันทอดฝันค่อยใส่ทีหลังนะคะฝันที่ฝันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการผัด น้ำพริกกันนะคะ ผัดให้ได้ที่ให้แห้งให้แห้งเลยค่ะก่อนนึงต้องขออนุญาตใส่กระทะใหญ่เพราะว่ากระทะเล็กมันไม่พอจริงๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวว่ากันนะฝันขออนุญาตใส่กระทะใหญ่ค่ะ เพราะว่าผัดน้ำพริกมันต้องใส่กระทะใหญ่เนาะเดี๋ยวเรามาทำการผัดนะคะ ให้ได้ที่เดี๋ยวฝันจะมาให้เพื่อนๆดูอีกแค่ตอนได้ที่ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วย จี้แบบนี้เลย เดี๋ยวฝันก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ประมาณขีดครึ่งนะคะ แต่ถ้ามันหวานไปหรือไงไปเดี๋ยวเราก็เติมทีหลังได้นะคะ เราจะให้หวานนะคะ เราตามที่ชอบ เดี๋ยวฝันขอผัดนะคะ ฝันจะใช้น้ำมันหมูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะผัดไปสักพักหนึ่งจนฝ่าน้ำพริกเราได้ที่ เราค่อยมาเติมมาชิมอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราทำการผัดด้วยกันนะคะ ผัดไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ค่อยๆผัดใจเย็นๆนะคะ น้ำพริกเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ เดี๋ยวเราทำการใส่หมูสามชั้นทอดกรอบทีหลังนะคะ ฝันก็ทำการผัดน้ำพริกเกือบได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวฝันขอผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำพริกมันงวด น้ำพริกของฝันจะใช้พริกขี้หนูแห้ง1ขีด พริกใหญ่1ขีด กระเทียมขีดครึ่ง หัวหอม4ขีดครึ่งนะคะ น้ำตาล2ขีดครึ่ง ส้มมะขามเกือบๆ2ขีดนะคะ แล้วก็ กะปิให้กะปิฝันใช้ประมาณ2ขีดนะคะ แล้วเกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำปลาตามที่เราชอบเลยค่ะฝันจะผัดให้แห้งกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราทำการผัดให้แห้งนะคะเพื่อนๆ ฝันจะใส่ หมูสามชั้นที่ฝันทอดกรอบนะคะฝันจะแบ่งไว้บางส่วนนะคะเพื่อนๆฝันจะใส่ไม่หมด เราจะทำการคลุกเคล้ากันนะคะ เก็บได้นานนะคะน้ำพริกของฝันบอกเลยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ต้องกลัวคุณเก็บเข้าตู้เย็นได้นานนะคะเราก็ทำการคลุกนะคะ น้ำพริกของฝันก็ได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการทานข้าวด้วยกันนะคะ น้ำพริกของฝันคุณทำขายได้นะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าฝัน จะถนัดเรื่องน้ำพริกนะคะ บอกเลยว่า เรื่องน้ำพริกอะไรเนี่ยฝันถนัดมากเลย เดี๋ยวเรามาก็ทำการนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูคลิปน้องฝันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วย วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็พาคุณทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกแบบบ้านๆน้ำพริกเผาผัดค่ะ เรามาทำทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปน้องฝันแฟมิลี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณค่ะ